NAT Small HanD in Hong Kong and Macau.
สำหรับคลิปนี้นะคะแนทจะมาพูดถึงการเดินทางจากตึก HZMB Macao Port นะคะ ก็คือสำหรับใครนะคะ ที่ลงเครื่องที่ฮ่องกงนะคะแล้วขึ้นรถบัสนะคะ ข้ามสะพานนะคะ มาตรงที่ตึก HZMB Macao Port นะคะแล้วต้องการจะเดินทางเข้าเมืองนะคะ ก็มีทางเลือกนะคะ ในการเดินทางเข้าเมืองหลากหลายแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเลยนะก็จะเป็นการเดินทางโดยรถบัสนะคะ โดยรถบัสเนี่ยจะมีให้เลือก 2 สายนะคะ นั่นก็คือสาย 101X นะคะ แล้วก็ 102X นะคะ ก่อนอื่นแนะนำเพื่อนๆให้กดลิงก์นะคะ ที่ใต้คลิปนะจะเป็นรีวิวแบบบทความนะคะ เพราะว่าด้านล่างของรีวิวแบบบทความเนี่ยเขาก็จะมีภาพนะของป้ายรถเมล์นะคะ ที่สายรถบัส 101X นะคะกับ 102X ผ่านนะคะ ว่าเขาไปจอดที่ไหนบ้างนะ นอกจากนั้นนะเพื่อนๆก็สามารถกดที่ Google Map เลยก็ได้ค่ะ Google Map ใช้ที่มาเก๊าค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาตรงที่บางป้ายรถเมล์มีการยกเลิก เช่น มีการซ่อมถนนหรือว่าจุดนั้นนะคะ เขามีการยกเลิกป้ายไปใน Google Map ก็อาจจะไม่อัปเดตนะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้ Google Map ได้ค่ะ มาดูกันนะคะสาย 101X กับ 102X เนี่ยเขาจะแตกต่างกันตรงที่ 101X เนี่ยเขาจะเป็นวิ่งในบริเวณเกาะมาเก๊านะคะ ก็คือโซนนี้เกาะมาเก๊าเนี่ยสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณเกาะมาเก๊าที่มีชื่อเสียงค่ะก็จะเป็นมาเก๊าทาวเวอร์นะคะ รวมถึงวัดอาม่านะก็จะอยู่ฝั่งมาเก๊าทั้งหมดเลยนะคะ ก็สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ฝั่งมาเก๊านะ แต่ว่าสำหรับใครที่พักฝั่งไทปา ฝั่งไทปามีอะไรฝั่งไทปาส่วนใหญ่นะก็จะเป็นคาสิโนนะคะ เช่นเวเนเชียนนะคะ นอกจากนั้นฝั่งเกาะไทปานะคะ ก็มีสนามบินด้วยนะคะสำหรับใครที่พักฝั่งเกาะไทปาเนี่ยจะต้องขึ้นรถบัสสาย 102X นะคะสำหรับใครนะที่จะขึ้นรถบัสนะคะแนะนำว่าจะต้องเป็นคนที่สัมภาระไม่เยอะนักนะ เพราะว่าถ้าสัมภาระเยอะเนี่ยจะค่อนข้างลำบากตอนขึ้นรถ เพราะว่าที่รถเนี่ยเขาจะไม่มีจุดที่ให้เราวางกระเป๋าเดินทางเลย เราจะต้องคอยจับตลอดทางเลยนะคะ ก็ค่อนข้างลำบาก ยิ่งใครอยู่ฝั่งเกาะไทปาเนี่ยการเดินทางก็ค่อนข้างนานนะคะ ก็ใช้เวลานานทีเดียวนะ เพราะว่าที่มาเก๊าเนี่ยรถค่อนข้างติดนะคะ ดังนั้นแนะนำเป็นวิธีที่2นะคะสำหรับใครที่อยู่ฝั่งเกาะไทปา เพราะว่าฝั่งไทปาเนี่ยคาสิโนเยอะเขาก็จะมีรถบัสรับส่งที่โรงแรม แบบแรกเลยนะก็คือให้เพื่อนๆดูว่าที่โรงแรมที่เราพักเนี่ยเขามีบริการรับส่งไหมนะคะ อย่างโรงแรมแนทเนี่ยเขามีบริการรับส่ง แต่ว่าเขาไม่มีไปรับที่ตึก HZMB นะเขาจะมีไปแค่ท่าเรือนะคะ แล้วก็สนามบิน แต่ว่าฝั่งเกาะมาเก๊าเนี่ยก็มีท่าเรือที่เขาไปถึงด้วยนะ แต่ว่าพอดีตอนขาที่เราเดินทางมาจากฮ่องกงเนี่ยแนทไม่ได้จองรถ shuttle bus ของโรงแรมไว้ก็เลยต้องขึ้นรถบัสสาย 102 เองนะคะ ไปที่พัก ส่วนขากลับเนี่ยแนทได้จองรถไป ดังนั้นสำหรับโรงแรมที่แนทพักนะคะ ก็คือขากลับเนี่ยแนทเลือกที่จะนั่งรถ shuttle bus ของโรงแรมนะคะ ซึ่งเราจะต้องจองนะคะ เป็นเที่ยวเขาก็จะมีบอกว่ามีเที่ยวรถออกกี่โมง ซึ่งไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ มาลงที่ท่าเรือนะฝั่งเกาะมาเก๊านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ใกล้ๆตึก HZMB นะ โดยตรงป้ายรถเมล์ที่ท่าเรือเนี่ยเขาจะมีรถบัสนะคะ จากท่าเรือมาส่งที่ตึก HZMB โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หรือทางเลือกที่ 2 ก็คือการนั่งรถบัสของคาสิโนซึ่งมีให้เลือกหลายสาย โดยเพื่อนๆสามารถนั่งรถบัสของคาสิโนมาใกล้ๆที่พักดูว่าคาสิโนที่ใกล้ๆที่พักเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ จากนั้นก็แนะนำเป็นทางเลือกที่ 3 ต่อก็คือต่อแท็กซี่ ก็พอใกล้ที่พักแล้วค่าแท็กซี่ก็อาจจะไม่สูงมากนักนะคะ ลองดูว่าทางเลือกไหนเหมาะกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือว่ารถ shuttle bus ของโรงแรมรวมถึงแท็กซี่ก็มีให้เพื่อนๆเลือกตามความเหมาะสมในการเดินทางนะคะ ถัดมานะคะแนทก็จะมาเล่าถึงการเดินทางโดยรถบัส 102X นะคะ ก็คือของแนทจะไปฝั่งเกาะไทปานั่นเองนะคะ ก็พอผ่านด่านตม.ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็เดินตามป้ายบอกทางมาถึงท่ารถบัส ตรงท่ารถบัสเนี่ยพอเดินออกมาจากตึกนะคะ ที่เสาเขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่ามีรถสาย 101X กับ 102X เราก็เดินตามลูกศรเขาเลย พอมาถึงท่ารถนะคะของรถบัส 102X เนี่ยเขาก็จะรันเดินไปเรื่อยๆนะ พอถึงคิวเราขึ้นรถเนี่ยเราจะต้องขึ้นที่ประตูหน้านะคะ แล้วก็ชำระค่าโดยสารค่ะ โดยการชำระค่าโดยสารเนี่ยเขาจะมีให้เลือก 2 แบบ ก็คือใช้บัตรมาเก๊าพาสนะคะ แตะที่เครื่องอ่านบัตรนะหรืออีกอย่างหนึ่งเราสามารถใช้เงินสดได้ แต่ว่าเราต้องเตรียมไปให้พอดีนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ทอนเงิน ซึ่งสำหรับทริปนี้แนทได้คำนวณมาคร่าวๆแล้วก็คือแนทเลือกที่จะจ่ายเงินสดไปก่อนนะ ซึ่งก็ไม่ได้เงินทอน เพราะว่าเนื่องจากนะคะที่ช่วงที่แนทไปนะคะที่ตึก HZMB เนี่ยเราไปซื้อตัวมาเก๊าพาสนะที่ร้านสะดวกซื้อปรากฏว่าเขาขายอยู่ที่ 140 แต่ถ้าเราซื้อจากที่ออฟฟิศเลยจะอยู่ที่ 130 แล้วก็ออฟฟิศเนี่ยอยู่ใกล้ๆที่พักเราเลยนะก็เลยตัดสินใจจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ เพราะว่าคำนวณดูแล้วแบบนี้คุ้มค่ากว่า แต่สำหรับเพื่อนๆก็ต้องคำนวณอีกทีนึงนะ เพราะว่าการเดินทางจากที่พักนะมาที่ออฟฟิศในการซื้อมาเก๊าพาสเนี่ยจะคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ ก็เพื่อนๆจะต้องไปดูที่หน้างานอีกทีนึงว่าแบบไหนคุ้มค่ากว่ากันนะคะสำหรับใครมีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวแนทจะกลับมาตอบนะคะ ไงเจอกันที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
NAT Small HanD in Hong Kong and Macau. NAT Small HanD in Hong Kong and Macau. NAT Small HanD in Hong Kong and Macau. NAT Small HanD in Hong Kong and Macau.